นี่น้ำในตู้เย็นอืม
ถ้าใส่ใส่น้ำจริงจะได้แบบเออ
อ๋อ
กะกะได้ว่า
กะจะได้รู้ใช่ไหมว่าแบบ
เออจะได้รู้ว่า
เออ
ได้ค่ะได้ได้
ถึงหน้าหรือยังถ้าเมื่อกี้มันแบบเหมือนยกแบบกระดกแบบว่าไอ้นี่เออ ไม่งั้นไม่งั้นมันจะเหมือนแบบเราไม่ได้ดื่มไงเราแบบเหมือนคว่ำน้ำใส่หน้าแล้วอะไรเงี้ยเออเอาริมฝีปากแตะเข้าไปเลย เออประมาณนั้นจริงๆเอาน้ำดื่มจริงๆใส่ก็ได้นะ
เออมันจะได้เหมือนดื่มจริงไงเอาน้ำน้ำจริงเปล่าในตู้เย็นเลยครับในตู้เย็นเอาเหล้าจริงเปล่า
เออ เอาไหม <laughs> บิวบิวอ่ะ
มีเหล้าในตู้เย็นด้วยนะ เห็นเปล่า
พี่ตากล้องเอาไหมคะเหล้า
<laughs>
พี่เขาน่าจะเป็นคนดีที่กว่าหนู
ขอเอาช้อน ลองแอบแอบดึงให้ลงลงโชว์โชว์นิดนึงโอเคดีดีอ่ะขยับขยับนี่ซ้ายขวาขยับขยับไปให้มันเออธรรมชาติอ่ะโอเค ดี อ่ะลองดื่ม โอเคดีสวย อ่าพี่อยากให้เห็นเกงในนิดเดียวเอาเอาเอาปิดเอาปิดปิดปิดไม่ใช่เปิดโอเคโอเคแต่ว่าเปิดข้างๆอ่าโอเคเปิดข้างๆแล้วกันแต่ข้างหน้าเราไม่เอาโอเคดี โอเคกินลองกินมือเดียวลองกินมือเดียว โอเคมอง น้ำหกแปดน้ำหกจริง แอบเนาะเย็นเย็นอีกเอาน้ำอีก
ได้อยู่ค่ะพี่
อ่ะนิดเดียวเออนิดเดียวโอเคโอเคโอเคจริงมา
เย็นไหมน่ะ
มือลงเอามือข้างนี้ลงจะได้เห็น
มันจะได้ feel เหมือนเสื้อเปียก
อ่าโอเค โอเค โอเค
หนูลั่นเลยนะ
เอาไม่ไม่ไม่ต้องราดไม่ต้องกิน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 
ๆได้ได้ กินกินแล้วเหมือนให้มันหยดลงมาเออ
อ่ากินแล้ว โอเค ตรงนี้ถ่ายถ่ายวิดีโอน่าจะโอเคอยู่นะครับ เออโอเค เอากินจริงไปเลยน้ำ
อืม ใช่ค่ะ
อ่ะคราวนี้วาง
กินจริงได้เลย
วาง เอาวางอ่ะเถอะถ้าดีดีถือระดับนี้ถือระดับนี้โอเคเหมือนเหมือนเอาเอาแขนไปเท้าไว้ข้างหลัง โอเคบีบบีบเปิดปึ๊บอ่าบิดบิดหน้าอกเข้าหาแสงนิดเดียวโอเค อ่ะคราวนี้มันดูขับเป็นนิดนึงอ่าวางปึ๊บอ่าโอเคดีอ้าวดีสวยสวยมากสวยมากสวยมาก โอเคมองสิ หัวเอียงโอเค ก้มหน้านิดเดียวดี เลียเลียปากทีนึง เออไม่ใช่เลียให้มันเลียให้มันชุ่มชื้น
เดี๋ยวให้มันแห้งก่อน
เลียให้มันชุ่มชื้นไม่ใช่เลียให้มันแห้ง โอเคตอนนี้ปากมันดูแห้งๆอ่ะโอเคดี
อืม
โอเคสายตามาเยี่ยม โอเค น้ำหยด